พอ
ห้าบาทเลยค่ะ
ทอดเสร็จแล้วก็นี่ครับ ลูกค้าเข้ามารวมเลยนะ
เดี๋ยวสักครู่นึงนะคะมันก็จะเป็นน่องเล็กๆแบบนี้แบบเล็ก
ครับครับ ทุกอย่างห้าบาทเลยนะฮะ
ๆใช่ค่ะ
ศูนย์เก้าสองสามแปดสามสามสามสองสี่นะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วบางทีลูกค้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านน่องไก่โอชานะครับห้าบาทนะฮะ พิกัดตลาดเวิลด์มาร์เก็ต เทียบคลองทวีวัฒนานะครับ สนามหลวงสองนะ นี่ครับห้าบาทนะครับร้านนี้ห้าบาทนะครับขายดีมาก ทอดไม่ทันแล้วนะตอนนี้นะครับ กำลังทอดอยู่นะ สี่สิบบาท ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนี่สามวันนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ สวัสดีครับพี่ อ่ะอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นไก่สดค่ะอันนี้
ไก่สดซึ่งให้ลูกค้าไปทอดเองนะครับโอ้
ใช่ค่ะ ลูกค้าบางคนเขาต้องการจะไปทอดเองตอนเช้า
ครับ ครับครับ โอ้
ค่ะ
มีขายแบบนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถุงถุงเท่าไหร่ครับพี่
ถุงละห้าสิบค่ะก็ตกชิ้นละห้าบาทเหมือนกันแต่ว่า
มีกี่ชิ้นครับ
มีสิบชิ้นค่ะ
มีสิบชิ้นอืมราคาย่อมเยานะเอาไปทอดเองก็ได้นะครับผมสนใจธุรกิจนี่คืออะไรครับแฟรนไชส์เหรอครับ
ไม่ใช่แฟรนไชส์ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าจะรับไปบางคนเขาไปแซมแบบ เป็นพวกแกงพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือครับถ้าลูกค้า
เรา แต่ถ้าลูกค้าอยู่ไกลก็จะเลือกขายเป็นสูตรมากกว่า
ขอขายสูตรนะฮะ
ใช่ค่ะจะให้เขาไปทำกันเอาเองเลย
อืม ครับให้ไปทำขายเอง
ใช่ค่ะ
ครับครับ
อยู่ที่ราคาไก่ของแต่ละที่ด้วยไม่เท่ากัน
ครับนี่มันเป็นส่วนไหนของไก่ครับเนี่ย
เป็นปีกบนค่ะเมื่อก่อนไม่ได้ขายแค่นี้เราก็เลยเป็นน่องไก่เป็นน่องไก่โอชา
ปีกบน อ๋อน่องไก่โอชา
แต่ตอนนี้ขายแต่ปีกบนอย่างเดียวเลย
อ๋อครับ
มันก็จะเป็นน่องเล็กๆแบบนี้แบบเล็ก
ครับครับ อืม นี่ครับทุกอย่างห้าบาทเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ปีกคนนะ ทอดทอดไม่ทันนะตอนนี้นะ ที่มาขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่าที่นี่เขาให้เริ่มวันแต่บ่ายสามโมงค่ะจนถึงสี่ทุ่ม
ครับ อ๋อพร้อมขายบ่ายสามถึงสี่ทุ่ม
ใช่ค่ะ
อืม ขายสามวันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะสามสามวันเลย
ครับ ขายสามวันเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าใครจะซื้อข้าวเหนียวก็ร้านร้านด้านข้างเลยนะ
วันนี้วันนี้ข้าวเหนียวหมดแล้ว
ครับครับอ๋อมีมีข้าวเหนียวด้วย
มีค่ะ
อ๋อ ปกติมีข้าวเหนียวด้วยนะครับวันนี้ไม่ทันแล้วนะข้าวเหนียว ไก่เนี่ยมาทอดวันละกี่โลครับเนี่ย
ถ้าอยู่คนเดียวแบบนี้หนึ่งร้อยโลค่ะ
หนึ่งร้อยโลเลยเหรอครับโอ้โห
ได้แค่ร้อยโล ค่ะ
ไม่ธรรมดานะครับขายคนเดียวร้อยโลเลยเนี่ย
แต่ถ้าเกิดมีคนมาช่วยก็เพิ่มสักยี่สิบโลได้อะ
ร้อยยี่สิบโล
ได้เป็นร้อยยี่สิบ
ครับครับ วันอื่นไปขายที่ไหนครับ
วันอื่นช่วงนี้ไม่ได้ขายเลยค่ะขายแค่ที่นี่สามสามวันเลยค่ะ
ไม่ได้ขาย ขายแค่สามวันพอนะ
ใช่เพราะว่าที่อื่นแม่เขาให้คนเขาเขาเป็นคนขาย
ครับ โอ้ อ๋อนี่ก็คือเป็นโลโก้ของร้านเลยนะอืมน่องน่องไก่โอชานะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้นี่เบอร์โทรก็คนละเบอร์กันหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเบอร์โทรที่เป็นคนทำเลยค่ะ เพราะว่าบางทีมีคนเขาสั่งแบบแต่แพ็คแบบเนี้ยเอาไปขาย
เป็นคนทำ ครับครับ โอ้เบอร์อะไรนะครับเนี่ยศูนย์เก้าสอง
ใช่
สามแปดสามสามสามสองสี่นะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะบางทีลูกค้าเขาต้องการแบบเอาไว้ทอดเองตอนเช้าให้ลูกๆตอนไปทำไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับครับ เอาแล้วถ้ามีพ่อค้าแม่ค้าเขาสนใจที่จะรับไปขายแล้วเป็น ยังไงฮะเป็นราคาส่งหรือเปล่าหรือไง
เป็นราคาส่งอีกราคาหนึ่งค่ะก็ลองเขาคุยไปโทรไปเบอร์เนี้ยค่ะ
อ๋อเป็นราคาส่ง อ๋อโทรเบอร์นี้เลยนะฮะอืมตามหลักแล้วขายขายถุงเท่าไหร่นะฮะ
ขายถ้าเกิดจะขายหน้าร้านอยู่ถุงละห้าสิบ
ถุงละห้าสิบอ๋อถ้าราคาส่งน่าจะถูกกว่านี้นะ
ใช่ค่ะ
อืมราคาส่งถูกกว่านี้นะครับ ลองสนใจอ่าโทรมาได้นะ อยู่นี่ขายมากี่ปีแล้วครับที่นี่
ตั้งแต่ตลาดเปิดใหม่ๆเลยค่ะน่าจะสามสามสี่ปีประมาณนี้
ประมาณสามปี ห้าครับ ประมาณสามสี่ปีนะครับ
แป๊บนึงนะคะ
ต้องรอก่อนนะครับตอนนี้ไม่ทันนะครับ อืมตอนนี้เอาลงมาอีกแล้วนะครับ นี่ก็หมักมาจากบ้านเลยนะ
ค่ะ
ไก่นี้หมักมาจากบ้านเลยนะ
ใช่ค่ะหมักวันต่อวัน
วันต่อวันนะโอ้ วันต่อวันนี่ก็รู้แล้วนะว่าขายดีแน่นอนนะครับ ของไม่มี เราไก่นี่ไปรับมาไหนพอจะอ่าบอกได้ไหม
อันนี้เรามาจากคนกลางทีนึงค่ะ บางทีก็เอามาจากแมคโครเลย
อ๋อบางบางทีก็แมคโคร
ใช่ค่ะ
ถูกแล้วครับแมคโครนะ
แมคโครมันสะดวกกว่าแต่ไม่ได้ถูกกว่ากันเท่าไหร่
อ๋อครับอ่ะแล้ว
เพราะว่าถ้าแมคโครโทรสั่งแล้วก็ไปเอาได้เลยอย่างเงี้ยค่ะให้พนักงานเขาจัดเอาไว้ให้ว่าเราจะเอากี่โล
แล้วที่นี่มีขายไหมฮะ ครับครับ อ๋อก็คือเราไป
แต่ถ้าเกิดมารับตามอย่างเงี้ย
ครับ
ราคามันจะแพงกว่าอยู่นะ
ครับครับอ๋อถ้าเราไปซื้อประจำเนี่ยเราสามารถไปซื้อที่แมคโครได้
ใช่ค่ะแมคโครถ้าซื้อเยอะๆมันก็จะลดจากหน้าร้านอีก
อืม อ๋อลดอีก
แต่ว่าไม่กี่บาทประมาณบาทสองบาท
ครับครับครับอืมเราขายห้าบาทนี่ได้กำไรเหรอฮะ
ก็มันขายปริมาณอะ
อ๋อต้องขายได้เยอะ
กำไรไม่เยอะหรอกจริงๆค่ะ
ครับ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 
ถ้าเกิดถ้าเกิดคนจะเริ่มขายเนี่ยต้องต้องต้องหนักแน่นจริงๆอ่ะ
อ่าครับผม เรามีอ่าไก่ทอดด้วยเรามีข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวนี่ช่วยได้ไหมฮะ
ข้าวเหนียวช่วยได้ค่ะเพราะส่วนใหญ่น่าจะได้จากข้าวเหนียว
ช่วยได้ ครับครับครับ
เพราะข้าวเหนียวโลนึงไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเอามา
ครับ
จับเป็นถุงมันจะได้ปริมาณต้องกะปริมาณเอาอีกที
ครับ ได้แล้วเหรอครับนี่
ได้แล้วค่ะเพราะว่าขึ้นมาอีกนิดนึงมันจะเข้มกว่านี้
ผมจะเข้มกว่านี้นะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดเข้มกว่านี้ถ้าเกิดขึ้นช้ากว่านี้มันจะดูเข้มไปเลยอะ
ไม่ดีนะครับ ครับครับโอ้
แต่ข้างในพวกนี้เราก็กะเวลาก็ได้
ครับเกินไม่ดีนะครับ สีเกินไม่ดีนี่กำลังเหลืองๆเลยนะ
เลือกได้นะคะพี่ เลือกเลยก็ได้นะคะสั่งแล้วอยาก เลือกได้เลยจ้า
ครับ
นั่งเท่าไหร่คะ
พอ
ห้าบาทเลยค่ะ
ทอดเสร็จแล้วก็นี่ครับ ลูกค้าเข้ามารุมเลยนะ
เดี๋ยวสักครู่นึงนะคะพี่ขอหนึ่งนาทีนะคะเลือกไว้ก่อนนะคะ
แน่นอนครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ